โอเค ทุกคนคะ ที่พามาทางด้านหน้าวัดที่มันติดกับ ริมน้ำเจ้าพระยาทางด้านฝั่งตะวันตกนะคะ หลายคนคงนึกในใจว่าทำไมกี้ถึงบอกว่าหน้าวัดไม่แปลกหรอกค่ะ สมัย Ayutthaya เรา ไม่ได้ใช้ทางถนน เราใช้ทางเรือนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวัดนางกุยนะคะ แล้วก็ทางด้านขวามือของเราเนี่ยถ้าเรายืนออกเรายืนหน้าวัดนางกุยใช่ไหมแล้วขวามือของเราก็จะเป็นวัดบางกระจะ ถ้าทุกคนจะสังเกตดูเนี่ยข้างหลังกี้มันคือแม่น้ำเจ้าพระยาทางด้านฝั่งตะวันตกที่มันไหลมาจากวัดชัยวัดพุทธไทยอะไรแถวๆเนี้ย เนี่ยแล้วเรามองไปตามทุกคนมองไปตามกี้นะ เห็นไหม ทุกคนเห็นที่มันเป็นอิฐสีน้ำตาลน้ำตาลอยู่ริมจอสุดนะปะ อันนั้นนะคือป้อมเพชรเห็นภาพออกไหม เราอยู่วัดนางกุยเราจะไม่เห็นป้อมเพชรชัดเท่าไหร่แต่ถ้าเราไปอยู่ตรงวัดบางกระจะจะเห็นชัดเพราะว่าบางกระจะเนี่ยมันติดกับ วัดนางกุยนะคะและในขณะเดียวกันเนี่ยบางกระจะก็จะเป็นจุดที่แบบ คล้ายๆเหมือนกึ่งๆระหว่างเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลเข้าสู่กรุงเทพ มาแบบชนกันพอดีตรงนั้นพอดีนึกภาพออกไหมตรงจุดของป้อมเพชรเนี่ยมันก็คือแม่น้ำสามสายมาบรรจบกันก็คือเจ้าพระยาทางด้านฝั่งตะวันตก ป่าสักถูกไหมแล้วก็เจ้าพระยาเส้นที่วิ่งเข้ากรุงเทพดังนั้นเนี่ยวัดนางกุยก็จะอยู่ในส่วนของ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาทางด้านฝั่งตะวันตกนั่นเองเนี่ยค่ะนี่คือวัดนางกุยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็วันนี้พาไปดูโบสถ์นะคะแต่ว่าไม่ได้พาไปดูด้านในหรอกนะคะแล้วก็พาไปดูในส่วนของหลวงพ่อยิ้มนะแล้วก็พามาดูทางด้านหน้าวัด แค่นี้แหละค่ะเพราะว่ากี้เคยมาที่นี่เมื่อ3 ปีก่อนแล้วเราไปย้อนดูได้เดี๋ยวเราไปวัดชัยกันต่อโอเคนะคะขอให้คุณพระคุ้มครองทุกคนค่ะทุกคนใกล้จะปีใหม่แล้วเราเจอกันในตอนต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ